พี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ สถานการณ์ ทั้งการบ้านการเมือง ทั้งสถานการณ์ชายแดน รวมทั้งสถานการณ์ ด้านอารมณ์ความแปรปรวนของนายกรัฐมนตรีมันดูเหมือนง่อนแง่น โอนเอ็นกันเหลือเกิน วันนี้ออกยากลาโหม ได้ฤกษ์งามยามดี ขี่เครื่องบินบินไปที่ บริเวณช่องบก หลังจากที่เหตุการณ์ผ่านไปเจ็ดวันแกเพิ่งหาหนทางไปช่องบกเจอ ไม่รู้ศึกษาเส้นทางกันอยู่นานขนาดไหน พอเหตุการณ์ผ่านไปเจ็ดวัน หลังจากที่มีการ ปะทะกันเล็กน้อย รัฐมนตรีกลาโหมในฐานะผู้นำแห่งความมั่นคงประเทศไทยเพิ่งหาช่องทางในการเดินทางไปบริเวณช่องบกเจอแต่ถ้าเป็นช่องทางธรรมชาติสงสัยเตรียมไว้ให้นายใหญ่ไว้เรียบร้อยแล้ว มันก็แปลกประหลาดมากพี่น้องครับ รัฐมนตรีกลาโหมไปถึงช่องบก ไปบอกว่าให้การสนับสนุน รัฐบาลพร้อมเป็นกองหนุนให้กับกองทัพ อ้าว แสดงว่าตอนนี้กองทัพยึดอำนาจไว้หมดแล้วหรือไง รัฐบาลจึงบอกว่าพร้อมเป็นกองหนุนให้กับกองทัพกองทัพว่าอย่างไรรัฐบาลว่าตามอย่างนั้น ปากหวานก้นเปรี้ยว เพราะก่อนหน้านี้ก็ไม่มีท่าที คือประเทศไทยมันสับสนเพราะภูมิธรรมเวชยชัยให้สัมภาษณ์รายวันไม่ตรงกันนะ คือ ไอ้ที่มันงงมันสับสนอยู่ทุกวันนี้เพราะว่า คุณภูมิธรรมเวชยชัย ไม่มีความมั่นคงในเชิงจุดยืนในฐานะ ผู้ที่ดูแลความมั่นคงของประเทศ มันก็สะท้อนผ่านภูมิธรรมเวชยชัยก็สะท้อนผ่านแพทองธารชินวัตร วันนี้เราจึงเห็นอาการ ยืนทะเลาะกันกับนักข่าวของแพทองธาร ไปหาว่านักข่าวเขาโมโหเขาโกรธ นักข่าวเขาไม่ได้โมโหหรือไม่ได้โกรธแพทองธาร แต่เขาฟังแพทองธารไม่รู้เรื่องเขาจึงจำเป็นต้องถามแล้วถามอีกไง เพราะที่ผ่านมาจุดยืนแพทองธารไม่เคยมี เขาก็ถามเรื่องจุดยืนของแพทองธารเขาไม่ได้ถามเรื่องอื่นพอถามเรื่องจุดยืนแพทองธารที่บอกว่า กัมพูชารุกคืบเข้ามาเกือบสองร้อยเมตร มาขุดคูเลตอยู่บริเวณช่องบกนั้นน่ะ นายกเคยตอบโต้ไปหรือยัง เคยตอบไปหรือยังเคยประท้วงไปหรือยัง เคยแสดงจุดยืนไปหรือยัง นี่คือสิ่งที่นักข่าวเขาต้องการถามนายกถามความเห็นของนายกรัฐมนตรีเพราะสังคมเขาก็ต้องการความเห็นของนายกรัฐมนตรีในฐานะประเทศไทยเหมือนกัน นักข่าวก็ทำตัวเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนถามแพทองธารชินวัตรว่าไอ้สองร้อยเมตรที่กัมพูชาเขาบุกเข้ามามาขุดคูเลตอยู่นั่น ท่านนายกว่าอย่างไร นอกเหนือจากความไม่รู้ของแกแล้วแกก็ตอบแบบแบบโง่ๆออกมาแล้วทำตีขึงขังใส่นักข่าว ไปถามนักข่าวว่าเคยไปหน้างานหรือยัง เขาไม่ได้ถามว่าจะไปหรือไม่ไป ไม่ต้องมาท้าว่าต้องไปดูหน้างานเองเขาถามว่าจุดยืนของแพทองธารในฐานะนายกรัฐมนตรีคุณคิดว่าอย่างไร หรือพอมีคำถามต้องโยนไปหน้างานหมด แน่จริงก็มาท้าคปทดิได้ไปหน้างานให้ดูอ่ะ คุณแพทองธารกล้าเหมือนคปทไหมล่ะ ความหมายที่สื่อมวลชนเขาถามคือ จุดยืนของรัฐบาลในฐานะที่คุณเป็นผู้นำในการบริหารประเทศในฐานะนายกรัฐมนตรี คุณต้องแสดงจุดยืนต่อมาตรการที่กัมพูชาเขารุกมาสองร้อยเมตร ไทยเคยมีหนังสือประท้วงอย่างเป็นทางการไหม เอาตั้งแต่ขึ้นมาร้องเพลงชาติที่ปราสาทตาเมืองคมเอาตั้งแต่ที่มีการเผาศาลาตรีมุข จนมาถึงบุกเข้ามาในดินแดนของประเทศไทยขุดคูเลตอยู่เนี่ยสองร้อยเมตรนี่ ถามรัฐบาลตรงๆเนี่ยรัฐบาลเคยมีหนังสือประท้วงกัมพูชาอย่างเป็นทางการไหม นอกเหนือจากไม่มีหนังสือประท้วงอย่างเป็นทางการ ก็ไม่มีจุดยืนในการที่จะห้ามปราม หรือแสดงการนำในการที่จะบอกว่ากัมพูชาต้องหยุดพฤติกรรมไม่เคยมี พฤติกรรมของรัฐบาลไทยตกเป็นเบี้ยล่างกัมพูชามาโดยตลอด นักข่าวเขาถึงถามวันนี้ไงว่าคุณแพทองธารจุดยืนคืออะไร เขาไม่ได้ถามว่าจะไปดูไหมสองร้อยเมตรที่กัมพูชาเข้ามาขุดคูเลตอยู่นะเขาไม่ได้ถามเรื่องนี้ประเด็นหลักมันอยู่ที่ว่าแพทองธารต้องแสดงจุดยืน ผมก็ไม่ได้คิดว่า แพทองธารจะตอบโง่ๆแบบนั้นนะ สังคมไทย วิกฤตเพราะว่า ผู้นำรัฐบาลอย่างแพทองธารตอบคำถามไม่ตรงกับสิ่งที่เขาต้องการจะถาม หรือว่าพวกเราโง่กันเองที่ถามไม่ตรงคำตอบแพทองธาร หรือคนไทยโง่กันทั้งประเทศไม่ยอมถามในสิ่งที่แพทองธารต้องการที่จะพูด ดังนั้นนี่ สิ่งที่เขาถามเนี่ย มันถึงจุดยืนความเป็นรัฐมันสะท้อนความเป็นรัฐ กรณีกัมพูชาพี่น้องครับ วันที่มีเหตุประทะแล้วกัมพูชาเสียชีวิตเนี่ย เช้าวันถัดมากัมพูชาทำหนังสือประท้วงมายังประเทศไทยทันที เขาส่งหนังสือประท้วงว่าไทยไปลุกดินแดนกัมพูชานะ ขณะที่มีการยิงกันในพื้นที่ที่เขาบุกเข้ามา พอยิงกันเสร็จเขาทำหนังสือเขาวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนเขาทำหนังสือมาที่สถานทูตไทยในกัมพูชาส่งมาที่ทำเนียบรัฐบาล มาตรการของไทยคือไม่ตอบอะไรสักอย่างพูดได้คำเดียวว่าคุยกันแล้ว คุยกันรู้เรื่องแล้ว พ่อของนายกรัฐมนตรีก็ไปบอกว่าเหตุการณ์มันสงบแล้ว พี่น้องครับ ไอ้เพื่อนซีของทักษิณชินวัตรมันกำลังจะขโมยบ้านประเทศไทยเนี่ย เพื่อนบ้าอะไรเป็นแบบนี้ พอเพื่อนแบบนี้เพื่อนเหี้ยๆแบบนี้เนี่ยขออภัย พอเพื่อนบ้าๆแบบนี้ทักษิณหงอไม่ยอมพูดแต่พอคนไทยอ่ะ พอคนไทยสบถด่าโกงพ่อมึงสิ แน่จริงทักษิณต้องชี้หน้าด่าฮุนเซนอ่ะมึงเข้ามาบ้านกูทำไมฮุนเซน ความหมายคือว่าพอเป็นฮุนเซนอ่ะทักษิณไม่กล้า ไม่ต้องว่าทักษิณหรอกว่านายกรัฐมนตรีอ่ะ แต่พอเจอนักข่าวนี่ทำเป็นตกใจสิ่งที่นักข่าวเขาถามตกใจกับเสียงฮึฮึฮึห้าครั้ง วันหลังเจอหน้านายกไม่ต้องด่าแล้วกูจะร้องฮึฮึฮึให้ฟังอย่างเดียว กลับไปตกใจท่าทีนักข่าวที่ร้องฮึฮึฮึแต่พอ เจอฮุนเซนเข้าไปเคลียร์เรียบร้อย คุยกันเรียบร้อยเรียบร้อยอะไรครับ ความหมายก็คือว่าท่าทีที่ผมบอกพี่น้องไป ไอ้ท่าทีที่มันเป็นท่าที เป็นเบี้ยล่าง แน่นอนว่าไม่มีใครต้องการสงครามการฆ่าฟันกันผลกระทบมันเกิดขึ้นทั้งสองฝ่าย แน่นอนว่าคนไทยก็พร้อมที่จะพูดคุยแต่จุดยืนความเป็นไทยมันต้องมีไง มันต้องคุยในฐานะที่เรามีจุดยืน มีความมั่นคงในอธิปไตยมีจุดยืนที่ชัดเจนแล้วบอกว่ากัมพูชานี่คือจุดยืนประเทศไทย เราต้องเอาแบบนี้ คุณลุกล้ำเข้ามาคุณต้องถอยออกไป แน่นอนการพูดมันต้องมาก่อนแหละการเจรจามันต้องมาก่อนคุณภูมิธรรมพูดถูก แต่สิ่งที่ เอาไปเจรจากับเขาคืออะไรล่ะ ไม่ใช่ยิงกันตุ้มตามตุ้มตาม กัมพูชาบอกว่าตรงนั้นเป็นพื้นที่กัมพูชาไทยบอกว่าขอเจรจาขอเจรจา นี่เขาเรียกว่าการพูด เป็นการพูดติดลบ การพูดในการเจรจาเป็นการพูดติดลบการสื่อสารทางการทูตโดยผู้นำของรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นแพทองธารหรือภูมิธรรมเวชยชัยทั้งสองคนล้วนเป็นแกนนำของรัฐบาลเนี่ย สื่อสารสาธารณะเป็นการพูดติดลบ เป็นการพูดที่คล้อยตามกัมพูชาเหมือนตกเป็นเบี้ยล่างให้กัมพูชา เหมือนกัมพูชาใช้ประเทศไทยใช้แพทองธารใช้ภูมิธรรมเอาไปเล่นเกมการเมืองของกัมพูชา เหมือนเขาใช้ความอ่อนแอของแพทองธารเหมือนเขาใช้ความอ่อนแอของภูมิธรรมเวชยชัยไปปลุกระดมคนของกัมพูชาของเขา ความหมายคือว่าเขาใช้ประเทศไทยเป็นเครื่องมือ รู้ทั้งรู้ว่าเขาทำแบบนี้แล้วมีแผนหนึ่งสองสามสี่ เพื่อเดินเข้าสู่เกมของศาลโลก เรารู้ แล้วผมเชื่อว่าทหารเขาก็รู้ แต่สิ่งที่จะปรามไม่ให้ท่าทีเขาแข็งกร้าวได้คือเราต้องยืนยันในอธิปไตยของเราแข็งกร้าวใส่กลับไปเหมือนกัน ไม่ใช่ทำตัวหน่อมแนม ไม่ใช่ทำตัวอ่อนแอ ให้เขาลูบหัวเหมือน เอ ไอ ทำน่ะ เอ ไอ อาจจะทำฮุนเซนลูบหัวภูมิธรรมน่ะ มันอาจจะเป็นภาพ เอ ไอ แต่ความหมายมันเป็นจริงแบบนั้นน่ะ ภาพอาจจะปลอมแต่ความจริงอะใช่ พฤติกรรมมันใช่ พฤติกรรมที่ภูมิธรรมเวชยชัยไอ้คนหน้าอูมเนี่ยทำอยู่เนี่ย มันไม่ต่างจากสิ่งที่ เอ ไอ เขาทำคือเหมือนพ่อกำลังลูบหัวลูกอยู่เลย ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่จะปรามไม่ให้เขาเอาประเทศไทยมาเป็นเกมการเมือง ทั้งที่รู้กัมพูชามันเจ้าเล่ห์เนี่ย เขาต้องการสร้างสถานการณ์เพื่อเอาไทยเข้าสู่เวทีศาลโลกหรือต้องการให้ประเทศที่สามเข้ามาแทรกแซงจัดการ วิธีจัดการไม่ใช่อ๋อเขาแล้วก็ทำเป็นเจรจา วิธีจัดการก็ต้องแข็งกร้าว ในอธิปไตยของไทยเช่นเดียวกัน ไม่งั้นเขาก็ได้ใจจากกรณีช่องบกเขาก็คืบมาปราสาทตาเมืองพรมปราสาทตาเมืองโต๊ดปราสาทตาควาย มันกลายเป็นว่าเขาจะลากทุกปราสาทเข้าไปเจรจาใน เจ บี ซี ที่จะมีการประชุมวันที่สิบสี่อยู่ แผนการของเขาอย่างที่เขาทราบอย่างที่เราทราบ มันไว้ใจไม่ได้ มันเป็นบุคคลที่ไว้ใจไม่ได้เลย แถมยังผู้นำฝ่ายค้านก็ยังกล้ามาบอกจะเอาเกาะกูดจากประเทศไทยอีก ดังนั้นเนี่ยเราเห็นพฤติกรรมมาแบบนี้ ถ้าเราไปอ่อนให้เขาก็ยิ่งได้ใจยิ่งพูดขู่ยิ่งพูดอะไรอยู่ แล้วผมเชื่อว่าทหารเขาก็ทราบประเด็นนี้ เขาจึงออกมาตรการในการที่จะเพิ่มน้ำหนักในการกดดัน มาตรการทางทหารเพิ่มน้ำหนักในการกดดันคือการปิดด่าน เขาก็จะเพิ่มจากเบาไปหาหนักก็ไม่ได้บอกว่าปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่ อาจจะปิดเป็นช่วงเวลาก็ได้ อย่าลืมนะครับกัมพูชาพึ่งไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อาหารอุปโภคบริโภคเนี่ยผ่านช่องทางของประเทศไทยทั้งนั้น แม้แต่ ระบบอินเทอร์เน็ตก็ยังผ่านประเทศไทย ใครไปวางเครือข่ายไว้เนี่ยพี่น้องจะรู้ดี มันกลายเป็นว่าที่ไม่กล้าทะเลาะกับฮุนเซนเนี่ยเป็นเพราะผลประโยชน์บางเรื่องหรือเปล่า ที่ต้องไปยอมฮุนเซนเพราะว่าไปวางระบบเครือข่ายไว้หรือเปล่า มันกลัวกระทบผลเศรษฐกิจของตัวเองหรือเปล่า ตอนนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ครับเพื่อนกันรักกันจริง เขาไม่เผาบ้านกันหรอก แต่เผอิญเพื่อนสองคนนี้คบกันเนี่ย มันชิบหายทั้งสองประเทศเนี่ย ไทยก็จะชิบหายกัมพูชาก็จะชิบหาย หากเอาความสัมพันธ์ของครอบครัวมาเป็นเกมการเมืองระหว่างประเทศไม่ได้ ดังนั้นนี่ คุณภูมิธรรมเวชยชัย วันนี้ก็ยังไม่สายที่จะต้องเดินหน้าประท้วง ความหมายคือว่าประท้วงพฤติกรรมของกัมพูชากล้าไหม กระทรวงต่างประเทศ ของไทยเนี่ย คุณมาลิศเนี่ยพูดน้อย ไม่ใช่ว่าพูดน้อยแล้วต่อยหนักนะ พูดน้อยแล้วก็ไม่มีน้ำหนักหมัดเหมือนกันเนี่ยเผลอๆหลับไม่รู้เรื่อง คุณต้องแสดงการนำในการที่จะต้องเดินหน้าในการที่จะประท้วงความไม่ชอบธรรมในพฤติกรรมของกัมพูชา ต้องกล้าที่จะยืนหยัดว่านี่คืออธิปไตยของประเทศไทย ไม่งั้นคุณก็จะเจอคำถามนักข่าวแล้วทำเป็นหงุดหงิดอยู่แบบเนี้ย ผู้นำรัฐบาลไทยไม่สามารถตอบสื่อมวลชนได้ในปัญหาง่ายๆเอาแค่ปัญหาว่ารุกมาสองร้อยเมตรคิดยังไงเคยจัดการหรือไม่ การเป็นนายกรัฐมนตรีตอบปัญหาเรื่องนี้ไม่ได้ผมว่าประเทศไทยวุ่นวายแล้วครับ ประเทศไทยชิบหายแล้วเหมือนไม่มีผู้นำในประเทศ ดังนั้นวันพรุ่งนี้นี่ เราก็ต้องยืนหยัด กระทรวงกลาโหมในฐานะเป็นผู้นำ ภูมิธรรมเวชยชัยในฐานะดูแลความมั่นคง คุณไม่ทำประชาชนพี่น้องประชาชนจะทำเอง พรุ่งนี้ไปกระทรวงกลาโหม เสร็จแล้วมาที่กองทัพบก ผมอ่านดูคำสัมภาษณ์ของทั้งโฆษกกองทัพบกทั้งรองโฆษกกองทัพบกเนี่ย ผมรู้ทิศทางเห็นว่าทหารเขาอึดอัดใจมาก เอาง่ายๆที่ปราสาทตาเมืองพรมเนี่ย แล้วก็ช่องบกเขารายงานขึ้นมาเป็นขั้นเป็นตอนมาถึงแผนปฏิบัติการต่างๆมาหลายรอบผ่านกองทัพมากองทัพก็ส่งผ่านให้รัฐบาลแต่ถูกฝ่ายการเมืองเบรกไว้เป็นจำนวนมาก ความอึดอัดของทหารเขาก็มีกันพอสมควร ดังนั้นพรุ่งนี้ ไปที่กลาโหมกันเสร็จก็มาที่กองทัพบก วันศุกร์ที่หก รัฐบาลไม่ทำการประท้วงกัมพูชาเราจะไปสถานทูตกัมพูชากัน วันศุกร์ที่หก เราก็จะไปยังสถานทูตกัมพูชาไปบอกว่าคนไทยจะไม่ยอมเสียดินแดนแม้แต่ตารางนิ้วเดียว ศุกร์ที่หกเราเจอกันที่นี่เก้าโมงเช้าสถานทูตกัมพูชาเดินทางไปไม่ไกลมากนัก ต้องไปแสดงพลังให้เห็นว่าคนไทยเขาไม่ยอมเรื่องนี้นะถึงแม้ ออกยากลาโหมคนไทยหรือนายกรัฐมนตรี จะมีท่าทีอ่อนแอแต่คนไทยหัวใจไม่ได้อ่อนแอตามนายกรัฐมนตรี เดือนนี้เหตุการณ์มันจะหลายเรื่อง เหตุการณ์มันจะหลายอย่างประเดประดังเข้ามา ศุกร์ที่หกไปสถานทูตกัมพูชา วันที่เก้าวันจันทร์ นี่เตรียมรองเท้าผ้าใบกันไว้ให้ดี วันที่เก้าวันจันทร์ไปกระทรวงต่างประเทศ ก็คุณไม่ประท้วงเขาเลยเนี่ย คุณไม่ทำหนังสือส่งกันไปเลยเนี่ยมันเป็นไปได้อย่างไร วันอังคารที่สิบประจำทำเนียบรัฐบาลอยู่ที่นี่ ประชุมคอรอมอก็ด่าคอรอมอกันที่นี่ วันพุธที่สิบเอ็ด ก็เดินทางไปแพทยสภาไปกำลังใจให้กำลังใจแพทยสภาที่จะประชุมวันที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่เฝ้าทำเนียบเพราะว่าสิบสามมีศาลฎีกาสิบสี่มีประชุม เจ บี ซี ไอ้ที่ไปกระทรวงต่างประเทศจะไปถามมาริศรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ คุณจะเอาอย่างไรเอาอะไรไปประชุม เจ บี ซี กับเขาอะ คุณไม่เคยแสดงท่าทีว่าให้คนไทยมั่นใจในนามรัฐบาลไทยเลย หนึ่งคุณไม่ยอมประท้วงถึงพฤติกรรมของทหารกัมพูชาที่ลุกดินแดนไทยเข้ามา คุณไม่ได้ประท้วงท่าทีของกัมพูชาที่แอคอาร์ต ล้ำเส้นประเทศไทยเข้ามาคุณไม่ยอมชี้นำว่าประเทศไทยมีอธิปไตยเป็นแบบไหนอย่างไร วันนี้เขาพยายามดึงทุกอย่างเข้าไปในการประชุม เจ บี ซี กัมพูชาพยายามดึงทุกอย่างเลยเขาจึงพูดทุกปราสาททุกพื้นที่ ดังนั้นจุดยืนประเทศไทยมันต้องชัด ผมไม่เชื่อ ผมไม่มั่นใจไม่ใช่ไม่เชื่อไม่มั่นใจ ท่าทีที่เป็นอยู่ของรัฐบาลมาก เราไม่เห็นท่าทีว่ารัฐบาลจะประกาศแม้แต่พื้นที่ของไทยยังไม่กล้ายืนยันน่ะ มันเป็นไปได้ยังไงฮะ บ้านของตัวเองเขาปีนรั้วเข้ามายังไม่กล้ายืนยันสิทธิ์ว่านี่คือบ้านของตัวเอง ดังนั้นเนี่ย อาทิตย์นี้ก็ต้องหนักกันหน่อยอาทิตย์หน้าก็ต้องหนักกันหน่อย ในขณะที่เราคุยกันเรื่อง ชายแดนไทยกัมพูชา วันนี้คาสิโนก็ไม่ยอมหยุด สรุปแล้วสิ่งที่รัฐบาลทำเนี่ยจะเอาแต่เรื่องชิบหายเข้าประเทศทั้งนั้นน่ะ คาสิโนวันนี้ประชุมแถลงอย่างเป็นทางการ Entertainment Complex ไม่มีคาสิโนไม่ได้เพราะจะไม่มีใครมาลงทุนสรุปแล้วหัวใจหลักของ Entertainment Complex ก็คือคาสิโนนั่นไง เสียดินแดนไม่พอนี่จะขายคนของประเทศ จะขายชาติขายแผ่นดินด้วยคาสิโนไปด้วย ทั้งที่ตอบคำถามพี่น้องประชาชนไม่ได้แต่ก่อนนี้ท้าเหยงๆบอกจะทำประชามติไง เรื่องคาสิโนก่อนหน้านี้ทั้ง เลขาธิการพรรคเพื่อไทยสรวงศ์เทียนทองออกมาบอกว่าพร้อมจะทำประชามติ กล้าไหมล่ะ วันนี้ก็ยังไม่กล้าจะไม่ทำอะไรมีแต่แถลงเดินหน้าอย่างเดียว เห็นประเทศไทยบอบช้ำไม่พอหรือไง ในขณะที่คนไทยสนใจเรื่องชายแดน ไอ้นี่ก็แอบลักกลับจะเอาเรื่องคาสิโนให้ได้ ไปเปิดตัววางแผนว่าจะทำหนึ่งสองสามสี่มันยังไม่ผ่านสภาเลยพี่น้องครับ ดังนั้นเนี่ย มันจึงเกิดความมั่นใจว่ายังไงเสียคาสิโนเขาจะผลักดันภายในการประชุมวาระที่จะถึงนี้วันที่เก้า วันที่เก้ากรกฎาคม เราก็ต้องแสดงพลังกันอีกรอบหนึ่งที่หน้าอาคารสภา ที่อาคารรัฐสภา เพราะถ้าเขาชี้นำถึงขนาดแถลงข่าวอย่างเป็นทางการว่าจะผลักดัน Entertainment Complex ที่มีคาสิโนเนี่ย นั่นแสดงว่าเขาเกิดความมั่นใจ ว่ายังไงวันที่เก้าเสียงต้องผ่านสภา แต่อย่าลืมนะ ผ่านไม่ผ่านมันอยู่ที่ปรับคอรอมอเหมือนกันนะ อย่าลืมว่าก่อนหน้านี้ ท่าทีของเลขาธิการพรรคภูมิใจไทย ได้แถลงในสภามาแล้วว่าไม่เห็นด้วยเรื่อง คาสิโน ความหมายของผมคือว่าถ้ามันมีการปรับคอรมอและภูมิใจไทยไม่พอใจขึ้นมาเนี่ย ภูมิใจไทยอาจจะได้ตำแหน่งที่มันลดเกรดลงจากกระทรวงเกรด A บวกมาเป็นกระทรวงเกรด B เนี่ย บางที Entertainment Complex ที่มีคาสิโนอาจจะไปไม่รอดในสภาก็ได้เหมือนกันพี่น้องครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย มันอยู่ที่พลังของพี่น้องประชาชนทั้งทั้งหมดทุกเรื่อง ฝากความหวังไว้กับใครไม่ได้นอกเหนือจากสองเท้าและสองมือของพวกเราเอง มันก็ต้องแสดงพลังกันหน่อย วันเสาร์ที่เจ็ดจะมีเวทีที่พิททีวี เวทีกลางในการพูดคุยเวทีใหญ่ นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่เที่ยงจนถึงห้าโมงเย็น ผู้คนหลายท่านก็จะไปรวมตัวกันที่นี่ นะครับเสร็จแล้วเราก็จะเปิดเวทีของพวกเราปกติ นะครับการเคลื่อนไหวแนวหน้าก็ยังเป็นภารกิจของคปท.อยู่ ซึ่งเป็นหัวหอกในการปักหลักยืนหยัดมายาวนาน ตั้งเวทีกันอยู่ที่นี่ นะครับแล้วก็พร้อมที่จะเคลื่อนไหวปฏิบัติการเร็ว เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้มาเลยนี้แล้วก็มาวันจันทร์อังคารพุธ ยาวกันเลยทีเดียว ต้องเก็บแรงกันหน่อย ต้องถนอมแรงใช้แรงกันให้เป็นใช้แรงกันให้ถูก วันพรุ่งนี้ไปกระทรวงกลาโหม วันศุกร์ที่หก ไปสถานทูตกัมพูชา วันจันทร์ไปกระทรวงต่างประเทศ วันอังคารเฝ้าทำเนียบด่าครม.ที่นี่ วันพุธไปแพทยสภาให้กำลังใจแพทยสภา ดังนั้นภารกิจของคปท.ถือว่าเป็นหน่วยหน้าเป็นแนวหน้าที่ ต้องยืนหยัดเดินไปให้ได้ เพราะว่า อย่างที่เรียนพี่น้องไปครับ การเคลื่อนไหวมันต้องมีแนวหน้าขึ้นมาให้ได้ พลังของพี่น้องตอนนี้กลายเป็นความสามัคคีกันโดยปริยาย พี่น้องหลายจังหวัดรวมตัวกันให้กำลังใจทหารในค่ายทหารของแต่ละจังหวัด ข้อดีของความอ่อนแอของยิ่งลักษณ์ขออภัยท่าทีความอ่อนแอของแพทองธารเนี่ยมันทำให้พี่น้องประชาชนแข็งแรงมากขึ้น มันทำให้พี่น้องรวมตัวกันมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องคาสิโน ก็เห็นการรวมตัวของพี่น้องหลายภาคส่วนมาวันนี้เรื่องชายแดนอีก พลังของพี่น้องประชาชนเนี่ย เป็นพลังที่ดูถูกไม่ได้คุณจะเสื้อแดงเสื้อเหลืองเสื้ออะไรก็แล้วแต่แต่พอมาพูดเรื่องชายแดน ถ้าใครยังโง่เคารพฮุนเซนอยู่ก็ไม่ควรอยู่ในประเทศไทยอีกต่อไป ถ้ายังเห็นใจฮุนเซนอยู่ก็กรุณาย้ายไปอยู่กับฮุนเซนนะ เพราะเขาดูถูกประเทศไทยกันขนาดนี้ แล้วมาบอกพวกเราข้างชาตินี่ไม่ใช่การข้างชาตินะ นี่คือการรักชาติปกติของประชาชนคนไทย มันเป็นอาการปกติของคนที่ห่วงใยในอธิปไตยของประเทศ เพราะท่าทีของคุณมันทำให้ประชาชนคนไทยเขาห่วงใยไง ท่าทีของฝ่ายรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นผู้นำทางจิตวิทยาอย่างทักษิณชินวัตรท่าทีของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรท่าทีของภูมิธรรมเวชยชัยรวมทั้งรัฐมนตรีคนอื่นเนี่ย มันทำให้พี่น้องไม่ไว้วางใจในท่าทีของคุณ มันเป็นท่าทีที่เดินตามกัมพูชา ทั้งที่ เราสามารถสร้างแรงกดดันกัมพูชาได้มากกว่านี้ ดังนั้นความห่วงใยที่ผมพูดเสมอว่าไอ้ เจ บี ซี ที่ประชุมวันที่สิบสี่เนี่ย มันจะประชุมอะไรกัน จะประชุมเฉพาะช่องบกใช่ไหม หรือจะมีเรื่องผลประโยชน์ห้าสิบ ห้าสิบเข้ามาด้วย ทางทะเลมัน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ทางบก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ทางบก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ที่เกิดปัญหาการปะทะกัน ระหว่างแนวชายแดนตลอดตลอดช่องบกยาวมาจนถึงเนี่ยตอนนี้แนวกำลังของฝ่ายไทยเนี่ยก็ตึงกำลังอยู่บริเวณภาคหนึ่งบริเวณจังหวัดสระแก้วเหมือนกันเนี่ย มันกลายเป็นความร่วมมือของสองกองทัพ คือทัพภาคที่หนึ่งและทัพภาคที่สอง ตึงกำลังเพื่อรักษาเขตแดนอธิปไตยของประเทศไทยไว้ เพราะท่าทีของรัฐบาลไม่ได้มีท่าทีที่จะเป็นภาวะผู้นำในสถานการณ์ที่สุ่มเสี่ยงจะเกิดการปะทะกัน ผมเพิ่งเห็นแพทองธารพูดเรื่องชายแดนก็วันนี้ นี่พูดกันตรงเพิ่งเห็นแพทองธารพูดเรื่องชายแดน แต่พอมาพูดเรื่องชายแดนกลายเป็นพูดไม่รู้เรื่องเหมือนกันเองอะ ดังนั้นเราในฐานะพี่น้องประชาชน ต้องต้องเข้มแข็งขึ้น ต้องแสดงพลังกันมากขึ้น นะครับก็เริ่มปฏิบัติการกันตั้งแต่พรุ่งนี้ ก็ยาวกันไปพี่น้องครับมีเวลาพักคือวัน วันเสาร์วันอาทิตย์ มีเวลาให้เต้นกันวันเสาร์วันอาทิตย์กันพอสมควร สำหรับขาเต้น แต่ทุกวันทุกเย็นก็มีการเต้นกันอยู่แล้ว แต่เต้นแบบออมกับออมกำลังกันหน่อย พรุ่งนี้ใครมีขวดนมก็ชงนมไปด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับ ใครมีดอกไม้ก็เตรียมไปด้วยดอกไม้นี่มอบที่ ที่กองทัพบกนะ ขวดนมไปมอบที่กระทรวงกลาโหมกัน พรุ่งนี้เจอกันครับพี่น้องครับขอบพระคุณครับ